ศาสตราจารย์ดกรกาดแก้วสุคนทศาสตร์อยู่ภาควิชารสิตววิทยาคณะแพทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะได้เริ่มต้นงานวิจัยเกี่ยวกับมแมลงวันที่มีความสำคัญทางการแพทย์มาตั้งแต่ปีพศ2542จากประสบการณ์ทั้งหมดได้ถูกถ่ายทอดเรียบเรียงแต่งเป็นตำราขึ้นค่ะชื่อมแมลงวันหัวเขียวที่มีความสำคัญในราชอาจักรไทยตำรานี้ได้รับรางวัลผลงานวิชาการดีเด่น รางวัล o ตโยต้าไทยแลนด์ฟาวเดชันในปีพศ2554ด้านสิ่งแวดล้อมและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจากความสำเร็จทั้งหมดนี้เกิดจากการทำงานร่วมกันเป็นทีมวิจัยของทั้งภายในประเทศและนักศึกษานะคะรวมทั้งจากต่างประเทศเช่นจากสหรัฐอเมริกาเช่นจากมหาวิทยาลายัยเท็กซัสเอ จากญี่ปุ่นทํางานวิจัยเป็นทีมค่ะแล้วก็ทํางานวิจัยให้ดีที่สุดนะคะนิพนธ์ธีรามพลนะครับสังกัดอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ส่วนนี้นี่คือเป็นห้องแลบที่ชื่อว่าเป็น computational intelligence research lab นะครับหรือว่าในภาษาไทยเราอาจจะมองว่าเป็นปัญญาการคำนวณน,นะครับไปสร้างสมองให้กับเครื่องจกักร เพราะว่าเครื่องจักรที่สร้างขึ้นมาถ้าเรามองเฉพาะฮาร์ดแวร์เนี่ยมันทํางานอะไรไม่ได้ทําไมถึงตัดสินใจว่าจะทําอย่างนั้นอย่างนี้นะครับหรือแมก้กระทั่งทาไมหุ่นยนต์ถึงเดินได้โนยนต์ทราบได้ยังไงจะเดินซ้ายเดินขวาที่เราทราบได้ก็เพราะว่าเราจะต้องสร้างสมองให้กับเครื่องจักรเหล่านั้นต้นทุนในการผลิตต้นทุนในการผลิตหลักเลยจะมาจากสมองเรานะครับคือถ้าเราสามารถเขียนซอฟต์แวร์ที่ฉลาดได้โอกาสที่จะมีผลกระทบเชิงเศรษฐกิจเนี่ยจะเยอะมาก สิ่งที่เราสามารถทําได้นะครับหรือว่าช่วยประเทศได้ก็คือพยายามทํางานของเราให้ดีที่สุดเขามีให้เราสิบบาทเราก็ควรจะทําให้10บบาทนั้นเป็นสิบ,บาทที่คุ้มค่าที่สุดรองศาสตราจารยาด์ดรพิสิทธิ์สิงห์ใจครับเป็นอาจารย์ประจําอยู่ที่ภาควิชาฟิสิกส์และวัสดุศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์ครับงานวินในใจัยของผมเน้นหนักทางด้านการสังเคราะห์วัสดุนาโน ทั้งรูปแบบของอนุภาคแบบเส้นแล้วก็แบบฟิล์มครับก็สามารถเอาไปใช้ทางด้านวัสดุก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นการเคลือบกระจกเพื่อให้กระจกเป็นกระจกรางตัวเองนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ได้รับรางวัลวิจัยเด่นสวปีที่ผ่านมาสิ่งที่ผมมักจะใช้ตลอดระยะเวลาของการทํางานก็คือ,เ,อเวลาทํางานเราต้องต้องเป็นมืออาชีพแล้วก็ต้องมีความสุขกับการทํางานครับมันถึงจะทําให้เราสามารถที่จะ ทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำแล้มีความสุขแล้วเราก็จะทำได้ดีแปลว่าเราต้องเลือกทำในสิ่งที่เราชอบเรารักที่จะทำครับรองศาสตราจารย์ดกรกัรจนาโชคขาวรอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองคณะบดีฝ่ายบัณฑิตวิจัยบริการวิชาการและประกันคุณภาพของคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่งานวิจัยก็มุง่งมุ่งเน้นในเรื่องของอาการพยายามสม่งเสริมอาชีพและก็ไรายได้ของชุมชนนะคะให้ดีขึ้นนะคะเพื่อจะแก้ปัญหาความายากจนของประเทศนะคะเป็นแนวทางของการวางกลยุทธ์ของประเทศไทยนะคะเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรางวัล ที่ได้นะคะในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะสาหรับในการศึกษาเกี่ยวกับงานวิจัยของในระดับอาเซียนที่เป็นประเทศพม่าและลาวนะคะผลงานก็เกี่ยวกับเรื่อง,องการพัฒนาความยั่งยืนร่วมกันของทั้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 งสองประเทศนะคะสิ่งสําคัญก็คือการพยายามยกระดับคุณภาพของคนเพื่อนําไปสู่สังคมที่มีความยั่งยืนและก็มีความสุขค่ะ ฉันชื่อนางสาวพ,พานุวัณจันทนกูลนะคะอยู่ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวทยาศาสตร์ค่ะงานวิจัยดิฉันเนี่ยเริ่มมาจากการวิจัยเกี่ยวกับผึ่งนะคะโรคของผึ่งหรือว่าฮัน e ี e a l t ลนอกจากนั้นเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผึ่งด้วย <ใช S 1> พอทำงานได้สักปี2ปีนะคะก็ะเริ่มรู้จักกับเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ่งและมีการพูดคุยมากขึ้นก็รู้กับว่าปัญหาของเขาคืออะไรนะคะแล้วก็นํามาปรับใช้ในโครงการวิจัยก็คืองานวิจัยของเราจะตอบโจทย์กับชุมชนทุกปีเราจะมีการนําความรู้จาก ห้องวิจัยนะคะไปเผยแพร่สู่ชุมชนโดยการจัดประชุมปรผู้เลี้ยงพึ่งหรือเกษตรกรผู้เลี้ยงพึง่งเนี่ยปีละหนึ่งครั้งค่ะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะก็อยากจะทำงานเพื่อให้มีประโยชน์กับคนไทยทุกคน,นะคะรู้สึกรักชุมชนนี้รักรักอ่าชุมชนเชียงใหม่นะคะแล้วก็ชุมชนของภาคเหนือง,งานวิจัยแต่ละชิ้นที่ออกมาเนี่ยก็อยากจะใหะ้ช่วยเหลือชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะชื่อแพทย์หญิงเกษมศรีสีสุขันดิตนะคะสังกัดภาพวิชาสูติศาสตร์และนรีเวศวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัายเชียงใหม่ แล้วก็ได้รับตำแหน่งอาจารย์ตั้งแต่ปี2550ค่ะสำหรับงานวิจัยที่ทำนะคะเนื่องจากมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของสูติศาสตร์เรื่องอรเรงบียบวิทยาแล้วก็เกี่ยวกับเวชศาสตร์ามารดาและทารกนะคะเพราะฉะนั้นงานวิจัยที่ทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสตรีตั้งครรภ์แล้วก็ทารกในครรภ์นะคะงานวิจัยล่าสุดที่ทำก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำเลือดจากสายสะดือทารกในครรภ์นะคะมาตรวจเพื่อดูลาาักษณะความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่ ระหว่างทารกที่เป็นโรคเลือดจางทารัซีเนียรุนแรงนะคะทารกปกติแล้วก็ทารกที่เป็นพาหะาสำหรับคติในการทำงานและการทำวิจัยนะคะก็จะยึดหลักที่ว่า ถ้าเหตุดีผลก็จะดีเองหมายความว่าถ้าในการที่เราทาอะไรทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเจตนาเราบริสุทธิ์แล้วเราก็มีความตั้งใจดีตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนไข้จริงๆไม่ได้ทําไปเพราะอยากจะมีชื่อเสียงหรือว่าอยากจะเด่นดังเนี่ยในที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะว่าผลลัพธ์สุดท้ายก็จะดีเองค่ชื่อธนงเกียรตินะครับนามสกูลเกียรติโรธ ปัจจุบันเป็นศาสตราจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์มหลาลัยเชียงใหม่ครับก็งานที่เราทําก็เกี่ยวเรื่องพลังงานหมุนเวียนนะครับก็เน้นพลังงานแสงอาทิตย์ในรูปความร้อนแล้วก็พัฒนาน้ํามันจากชีวมวนนะครับงานของเราก็ตั้งแต่พัฒนานในห้องปฏิบัติการจนกระทั่งที่เป็นต้นแบบแล้วก็ใช้งานจริงนะและมีตัวงานตัวอย่างการใช้งานจริงอยู่ที่โรงงานสุนดอกนะครับหลบควารนแสงอาทิตย์ในรูปความร้อนแล้วก็เรามีชุดทําน้ํามันที่ทผสมน้าโดยเครื่องอัลตราโซนิก แล้วก็มีการใช้สารพลาสมาในการผลิตพวกเบลดีเซลใช้สามารถใช้ในบอยเลอร์แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลเสำหรับเกษตรกรรมอ,อันแรกก็คือคงเป็นเรื่องสตินะครับเพราะสติเนี่ยจะช่วยเหนี่ยวรัางให้เรารู้ว่าจะอะไรผิดอะไรถูกจะพูดจะคิดอะไรถ้ามีสตินะครับมันก็ทำให้งานทุกอย่างเนี่ยถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ